เจอตัวจนได้ ดาราหนุ่มซื้อกิน เปย์หลายแสน แต่ขนาดซื้อยังโดนเท รับแมนๆ ตรงๆไปมาสุดๆสำหรับนักแสดงพิธีกรหนุ่มแจ็คแฟนฉัน หลังเจ้าตัวไปออกรายการโดนเทเซมาที่แพท เจอกับตัวแม่อย่างแพท ณปภา งานนี้ก็โดนถามลึกไส้ถึงพุง จวกแต่ละคำถามสุดพีค โดยเฉพาะเรื่องซื้อกิน แพทยิงคำถามตรงไม่มีอ้อม เราสายกินเหรอ แจ็ค แฟนฉันไม่ลังเลตอบตรงเป๊ะ ใช่ครับ ก่อนที่แพทจะยิงคำถามต่อว่าขนาดซื้อยังโดนเท แจ็คตอบ โดนโดนทำหน้าอกให้สามคน คนละหนึ่งแสน สาเหตุยอมให้เขานึกถึงเรา ให้เขาก้มมองว่าอกที่ได้มา ไอ้แจ๊ดนะคะ นอกจากนี้แพทยังถามต่อว่าถ้าเจอผู้หญิงแบบไหนจะหยุดเลย เจ้าตัวก็บอกว่าผู้หญิงที่เขิน แล้วทำให้เรากลายเป็นผู้ชายเรียบร้อย ไม่พูดคำหยาบเลย อิ้งค์ วรันธร